สวัสดีครับผมช่องเต๋ารถบรรทุกมือสองนะครับ วันนี้มีแพเทเลอร์นะครับ หางปลา บรรทุก สองร้อย ได้สบายสบายยกลงจากร็อกกี้ สองร้อยสี่สิบ นะครับ เอ่อ ตัวแพนะครับ ความยาววัดจากด้านหน้านะ มาถึงช่วงหักเนี้ยห้าเมตรเจ็ดสิบ แล้วก็ช่วงปลายก็อยู่ประมาณ หก เมตรนะครับ รวมรวมปลาย เป็นคานสอดนะครับ เหล็กใหญ่ เอ่อของที่บ้านใช้เองนะครับ ลองมาดูได้นะครับ พอดีไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ตัวแพรตัวนี้นะครับ ทรงดีนะครับ ถ้าจำไม่ผิดผมได้มาเป็นของอู่สอสุชัยนะครับ ตอนตอนนั้นที่เคยเห็นเพจมันติดมานะครับ แข็งแรงนะครับ พอดีของมันวางทับๆกันอยู่นะครับ แต่พื้นก็ พอดูได้นะครับ ท้ายช่วงท้ายก็สวยนะครับ ช่วงท้ายก็ยังสวยอยู่ มีพวกบังฝุ่นอะไรติดไปด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค ขอบคุณครับ ราคา หกหมื่นห้าพัน บาท ดูของที่นครสวรรค์ ศูนย์ หก สี่ เก้า ห้า สอง สี่ หนึ่ง ห้า ห้า